ครับก็สวัสดีวัยรุ่นซิมบับเว่ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในคอนเทนต์ POD Go กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่มีทางบ้านนะครับ ขอให้ทำคลิปสอนเกี่ยวกับการต่อ POD Go แล้วครับ ว่าจะต่อได้ยังไงบ้างครับ ต่อยังไงให้เสียงดีนะครับ ก็วันนี้มา จะมาคุยกันเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะ ก็คนที่ขอเข้ามาก็คือเอ่อ คุณน้อยล็อกนะครับ ต่อช่องต่อผ่านช่อง AMP out ต่อผ่านช่อง main out มีความสงสัยอยู่ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นก็มาดู ช่อง ของ POD Go ก่อนว่ามีอะไรบ้างก็ตามรูปนี้เลย อันนี้รูปผมเอามาจากเว็บ Official Line หก นะครับ ก็ Guitar Input ช่องที่สองมาก็จะเป็น Expression Pedal สามารถต่อ Foot Switch ได้ หรือว่าจะเป็น volume เท้าก็ต่อได้ สองช่องต่อมาก็จะเป็น Effect Loop นะครับ ช่อง สิบหก นะครับ ต่อไปเลข สิบเจ็ด ก็จะเป็นช่อง Main Out ช่องนี้แหละที่เราต้องใช้นะครับ ต่อไปเลข สิบแปด ก็จะเป็น Amp Out อ่าเดี๋ยวนี้จะมาอธิบายว่า Amp Out มันทำหน้าที่ยังไง มีข้อจำกัดอะไรบ้างใช้ใช้ยังไงนะครับ ต่อไปก็คือช่อง phone ช่อง phone นี่เอาไว้ต่อหูฟังไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ดี ซี Input นะครับ มาเริ่มกันที่การต่อแบบแรกกันเลยนะครับ การต่อแบบที่หนึ่ง ที่เขาก็เรียกกันว่าต่อตรงนะฮะ ต่อตรงออก mix ไปเลย ผ่านช่อง Main Out แล้วก็ตรงออก mix ไปเลย อุปกรณ์ที่ใช้ก็ต้องมีนะครับ เนื่องด้วยว่า POD Go เรามันช่องเสียบ output มันจะเป็นรูแจ็คนะครับ ก็ต้องมีหัวแปลงแบบนี้นะฮะ สาย ที อาร์ เอส to เอ็กซ์ แอล อาร์ หัวแจ็คก็จะเป็นแบบสามเขี้ยวแบบนี้นะ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ หัวไมค์แป๊บนึงนะกล้อง อะไรวะ มองเห็นไหมวะเนี่ย เออเป็นแบบนี้เนาะ ใส่หัวแปลงนี้เสียบเข้าไปด้านหลังนะครับ แล้วก็แปลงเป็นสายไมค์ออกไปมิกเซอร์ได้เลย ก็เสียงก็จะเหมือนกับที่ผมลองเล่นให้ฟังเมื่อต้นคลิปอะลองให้สัก เสียงก็จะประมาณนี้ คือ ข้อดีของการต่อช่อง main out แล้วก็ออกตรงต่อตรงไป mix เลยอะก็คือ หนึ่งเลยนะครับ คือได้เสียงที่เหมือนเดิมทุกงาน ไม่ว่าคุณจะไปเล่นงานไหน อะไรยังไงเจอตู้แอมดีไม่ดียังไง คือได้เสียงเดิมเลยทุกงานนะฮะ แต่ก็จะมีข้อเสียอยู่ของการข้อเสียก็คือ สมมุติว่าถ้าเราไปเจอเครื่องเสียงที่มันไม่ค่อยโอเคมอนิเตอร์ไม่ได้ยินเนี้ยมันก็จะมีปัญหา เพราะเราต่อช่อง main out อย่างเดียวไป mix ไงใช่ไหมเราไม่ได้ต่อเข้าแอมเลย ถ้ามอนิเตอร์ไม่ได้ยินเราก็จะไม่ได้ยินตัวเองเล่นเลยนะคือข้อเสียของมันนะครับ ต่อไปก็คือ ต่อเข้าหน้าตู้แอมอ่าต่อเข้าหน้าตู้แอมทำยังไง ก็ไม่ยากเลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาสายเส้นนี้ก่อนนะฮะ ต่อเข้าหน้าตู้แอมก็คือการไอช่อง main out เนี่ยครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปนะฮะ ให้ใช้ช่อง main out นะครับ แล้วก็ต่อไปที่หน้าตู้แอมของเพื่อนๆที่มีไม่ว่าจะเป็นแอม combo หรือว่าแอมหลอดแอมอะไรก็ต่อได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกันว่า ต่อไปหน้าตู้แอมเสียงมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ผมจะลองเล่นด้วยเป็น preset เดิมก่อนนะครับ preset เดิมเลย เป็น preset ที่ผมใช้เล่นประจำนะครับ เป็นแอมอ่า Fishman อ่า ทีนี้เราจะฟังเสียงที่ผ่านแอมนะครับ เป็นไง เสียงเป็นไงบ้าง คนละเรื่องกับตะกี้เลยใช่ไหมครับ เพราะว่าอาการที่เกิดก็คือมันอันนี้คือเรียกว่าเราเอาเราเอาเอฟเฟกต์ POD Go เนี่ยผ่านช่อง main out ใช่ไหมไปต่อหน้าตู้แอมเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดอาการเอ่อ preamp ซ้อน preamp cab ซ้อน cab นึกออกไหมฮะ เสียงมันก็จะได้แบบบี้บี้ลักษณะนี้เลย คือสำหรับคนที่ไม่มีความเข้าใจแล้วก็ไปต่อแล้วก็ใช้งานในลักษณะเนี้ย มันก็จะเหมือนกับว่าทำให้ POD Go ของดีๆเนี่ยกลายเป็นของไม่ดีไปเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเกิดแล้วว่าเราจะเนี่ยเลือกการต่อหน้าตู้แอมเนี่ยแบบวิธีที่สองที่ผมใช้อยู่เนี่ยฮะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเลยนะก็คือต้องปิดปิด cab แล้วก็ปิดแอมไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ปิดแอมปิด cab จะเป็นเอ้ย <laughs> ปิดแอมปิด cab จะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้เสียง clean ก่อน เสียง clean จากแอม pure ๆนะครับ เสียงก็ดีประมาณหนึ่ง เสียงแอม pure ๆครับ ต่อไปเนี่ยผมจะลอง ผมจะลองเล่นกับเอฟเฟกต์เสียงแตก ก็จะมีจำลองมีก้อนใหม่ด้วย Horizon Drive เนี่ยฮะเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดู ว่าเสียงมันจะดีกว่าตะกี้เยอะไหม เป็นไง เสียงดีกว่ากันเยอะเลยเนาะ เนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะต่อโดยวิธีที่สองนะครับ ต่อเข้าหน้าตู้แอมโดยตรงเลย แนะนำอย่างยิ่งยวดเลย ให้ปิด ให้ปิดแอมแล้วก็ปิด cab ไปซะ แล้วก็เล่นเฉพาะโหมดที่เป็นโหมดก้อนนะครับ โหมด stomp box จำลองเสียงแตกต่างๆ เนี่ยเล่นได้ จำลอง จำลองเสียงเอฟเฟกต์ delay reverb เนี่ยใส่ได้ไม่มีปัญหา แต่อย่าไปเปิด เอ่อ ไปเปิดจำลอง cab หรือว่าจำลองแอมมันจะบี้นะฮะ อันนี้คือแบบที่สองที่ผมจะอธิบาย ต่อไปแบบที่สามนะครับ ก็คือต่อเข้าช่อง Return Amp สำหรับเพื่อนๆคนไหนมีแอมที่มีช่อง Return สามารถต่อเข้าช่อง Return ได้ ก็แนะนำให้ต่อเข้าช่อง Return ฮะ เพื่ออะไรจริงๆ อันนี้ผมแอมผมไม่มีช่อง Return ผมก็อาจจะอธิบายอย่างเดียวแล้วกัน ไม่ไม่ได้ลองเล่นให้ฟังนะ ก็เวลาเราต่อแอมผ่านช่อง Return ที่ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เวลาต่อเอฟเฟกไปด้านหลังแอมนะครับ ผ่านช่อง Return อ่ะ มันก็เหมือนกับว่าเราอ่ะตัดภาค ตัดภาคเอ่อ preamp ของแอมเราจริงๆเราไป แล้วก็ใช้ preamp ของ POD Go แทน แต่ว่าเราก็ยังใช้ cab ใช้ภาค Power Amp ของแอมอยู่นะครับ ก็ถือว่าได้เสียงที่ค่อนข้างโอเค อย่างนี้ดีกว่าเราสามารถเปิดจำลองแอมได้ แต่ว่าเราต้องปิด cab นะถึงจะเล่นได้นะครับ ต่อไปไปอย่างรวดเร็วนะครับ จริงๆอยากจะลองต่อให้ดูนะ แต่ว่าเผอิญว่าผมไม่มีแอมที่มันมีช่อง return นะก็เลยไม่ได้นะฮะต่อไปข้อที่สี่ก็คือต่อแบบ four cable method อ่ะก็คือแบบรูปตะกี้นี้เลย four cable method คืออะไร ก็คือเราต้องการจะใช้แอมด้วย แล้วก็ใช้เอฟเฟกด้วย โดยใช้แอมเนี่ยใช้ preamp ของแอมจริงๆเนี่ย แล้วก็ใช้เอฟเฟกหนึ่งสองสามสี่ห้าจากในตัว POD Go นะครับ ก็คือต่อตามไดอะแกรมนี้นะครับ เอาเอากีตาร์มาเข้าช่อง Input ก่อน จากนั้นช่อง send ของ POD Go นะครับ ก็ยิงตรงไปเข้าที่หน้าตู้แอมของแอมเพื่อนๆที่มีเพื่อนๆมีนะครับ จากนั้นช่อง send ของแอมนะครับ ยิงกลับมาเข้าสู่ช่อง Return ของ POD Go นะครับ สุดท้าย จากนั้น process ทุกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาช่อง main out นะครับ ยิงตรงกลับไปที่ ช่อง Return ของแอม ก็จะเป็นอันกระบวนการเสร็จพิธีฮะ Four Cable Method ค่อนข้างจะรายละเอียดเยอะแล้วก็ยุ่งยากนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะต่อแบบ Four Cable Method ก็ไม่ค่อยมีใครใช้กันนะสำหรับนักดนตรีกลางคืนผมว่ามันค่อนข้างยุ่งยากมากๆฮะ เพราะว่า Four Cable Method จะทำให้เสียงดีได้คือคุณต้องมีแอม แอมที่แบบเล่นอยู่ประจำ แล้วก็ต้องเป็นแอมที่เสียงดีด้วยนะอ่าแล้วก็ การย้ายไปเล่นที่ไหนก็แล้วแต่ก็คุณก็ต้องพกแอมไปด้วยอ่ะเออมันถึงจะได้เสียงดีอ่ะมันก็จะยุ่งยากนะครับ สุดท้ายและท้ายที่สุดก็คือการต่อวิธีที่ห้าอันนี้เป็นไฮไลท์ที่ผมจะอธิบายค่อนข้างเยอะหน่อยของ POD Go นะครับก็คือช่อง Main Out เนี่ยต่อตรงไปออก mix เลยตรงๆเลย แล้วก็ช่อง Amp Out เนี่ย ต่อไปที่หน้าตู้แอม อ่า POD Go มีข้อดีตรงนี้นะครับแต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดด้วยนะแต่ว่าผมจะมาอธิบายแล้วกันว่ามันเป็นยังไง วิธีการต่อก็ ง่ายมากครับ ผมจะ ขอเปลี่ยนสายแจ็คนิดนึงฮะ โอเคตรงละ วิธีการต่อนะครับผมขอเปิดรูปนิดนึง ก็คือ กีตาร์เข้า เข้าที่ช่อง Input ช่อง สิบสี่ ปกติเลย ช่อง Output ช่อง สิบเจ็ด นะเรียก สิบเจ็ด ตัวคำว่า L out นะครับ L L mono นะครับให้ต่อตรงไปที่ mixer เลยทีนี้ต่อไปคือช่อง amp out ช่อง amp out เนี่ยให้เราต่อไปที่หน้าตู้แอมของเราที่เราเล่นธรรมดาเลย อ่าโอเคนะครับ ทีนี้มันก็จะมีสามเส้นก็คือหนึ่งเนี่ยเส้นนี้ที่ผมชี้อันนี้ต่อตรงไป mix นะครับ อันนี้หูฟังอันนี้หูฟังไม่เกี่ยวนะต่อไปเนี่ยไอ้เส้นเนี้ย ต่อไปที่ช่อง แอม หน้าตู้แอมของเรานะครับ ทีนี้เราจะมาตั้งค่า set set ค่ากันว่าเราจะต้องตั้งค่ายังไงไอ้ช่อง amp out เนี่ยถึงจะได้เสียงที่ดีนะครับ หนึ่งเลยคือการต่อ การต่อแบบเรียกวิธีที่ห้าเนี่ยอ่าขอขอขึ้นรูปอีกครั้งหนึ่งนะ ต่อวิธีที่ห้าเนี่ยต่อจากช่อง main out ไปที่ mix แล้วก็ ช่อง amp out เนี่ยไปที่ตู้แอมอ่ะคือมันจะแก้ปัญหาข้อที่หนึ่งได้เลยก็คือ ได้เสียงที่ดีจากช่อง main out อยู่แล้ว คือปรับเราปรับมาเป็นเสียงที่ดีแล้วใช่ไหมครับ เราต่อตรงไปที่ช่องไปที่มิกเซอร์เลยเนี่ยมันก็จะได้เสียงเหมือนเดิมทุกงานเสียงดีเหมือนเดิมทุกงาน ทีนี้ถ้าเผื่อกรณีไปเจอที่บาง บางร้านหรือว่าบางเครื่องเสียงบางที่อาจจะมอนิเตอร์ไม่ค่อยดีเงี้ย เราก็สามารถใช้ช่อง amp out เนี่ย ต่อจากช่อง amp out ไปที่ แอมด้านหลังเราได้อีก ทำให้เราสามารถได้ยินเสียงที่เราเล่น นะครับ ก็คือแก้ปัญหาข้อที่หนึ่งได้เลย ไม่ต้องกลัวละ ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าจะไปเจอตู้ไม่ดี เพราะเราต่อตรงออก mix นะฮะหรือว่าจะไปเจอถ้าไปเจอเอ่อมอนิเตอร์ไม่ดี เราก็มีช่อง amp out ไว้ฟังเสียงมอนิเตอร์ของเราได้ด้วยนะครับ อ่า มามาต่อที่การต่อนะครับ เอาการ setting การ setting ต้องเข้ามาที่ global setting ก่อนผมขอออกไปแล้วนะครับ วิธีการเข้ามาใน global setting ก็คือกดเข้าไปที่ไอ้ปุ่มเพจสองอันเนี้ยพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า global setting อันนี้ครับ ให้กดปุ่มเนี่ยเข้าไป หัวข้อแรกเลยเนี่ยครับ input output อันนี้นะครับ สังเกตดู มันจะมีอันนี้ช่อง main level แล้วก็ amp out นะครับ เขาไอ้ตรง amp out เนี่ยมันจะมีคำว่า main out กับ cap p cap ir อันเนี้ยนะครับสองอันนี้ต่างกันยังไงสองอันนี้คือ ถ้าเราเลือกเป็นแบบ main out ก็คือได้เสียงเหมือนช่อง main out เป๊ะๆเลย มันก็เหมือน main out ช่องที่สามอ่ะมี main out สามช่องเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกมาเป็นช่องที่เขียนว่า P cap I R อันนี้กล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย มันก็จะเป็นการตัดภาคจำลอง cab ออกไป เฉพาะช่อง main out นะ เอ้ยเฉพาะช่อง amp out ส่วนช่อง main out อ่ะก็ยังมีจำลอง cab เหมือนเดิม ช่อง main out เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย เปลี่ยนเฉพาะช่อง amp out ที่จะตัด cab ออกไปนะครับ ทีนี้มาดูการใช้งานจริงๆกันว่าจะเป็นยังไง กลับมาที่ กลับมาที่หน้านี้นะครับ ผมขอกลับไป preset แรกที่ผมเล่น อันนี้ เป็นแอมแอมเสียงแตกของ Friedman นะครับ จะให้ฟังเสียงเสียงของ main out ก่อนนี่คือเสียงที่ออก mix มันก็จะเหมือนกับอันแรกที่ผมทำไป เสียงที่ได้ยินเมื่อกี้เนี่ยคือเสียงที่คนดูจะได้ยินคือเสียงที่ผ่าน mix แล้วก็ออกไปที่ พี เอ มันจะเป็นแบบนั้นนะครับ ต่อมาที่ช่องที่ช่อง amp out เนี่ย ผมต่อไปที่หน้าตู้แอมละ แต่ตอนนี้ผมยังเปลี่ยนยังยังใช้ช่อง output เนี่ยเป็น main out อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือยังเปิดจำลองอยู่เหมือนเดิมมาฟังเสียงกัน มันก็จะออกมาแบบบีอ่าแบบนี้มันก็จะออกมาบี้ๆแบบนี้ เพราะว่ามัน cab ซ้อน cab นะครับ วิธีการก็คือเราเนี่ยครับ ปรับช่องคำว่า amp out เนี่ยให้เป็น p cap ir ซะ มันก็จะเป็นการตัดจำลอง cab ของเราออกไปแล้ว ทีนี้ผมจะลองเล่นให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะเป็นไงเสียงดีกว่าเดิมเยอะนะ เพราะว่ามันตัดภาคจำลอง cab ออกไป มันก็จะไม่เจอปัญหา cab ซ้อน cab ละ มันก็จะประมาณนี้ แต่ว่าต่อไปมาอธิบายก่อนว่ามันมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับ ในช่อง amp out ช่อง amp out เลยหนึ่งคือ volume นะครับ volume volume ตรงนี้จะจะบิดสุดบิดน้อยบิดมากไม่มีผลต่อช่อง amp out นะครับ คือมันจะดังเท่าเดิมตลอดกาล คุณไม่สามารถไปจะลด volume ได้ช่อง amp out นะสองคือสลับสำหรับเอ่อช่อง amp out กรณีที่เราเลือกเป็น P cap ไอ อาร์ นะครับ คือมันก็จะตัดจะตัดเนี่ยครับ ตัวจำลองของ Cabinet ออกไปใน Signal Chain นะครับ หมายความว่าตัดนี่หมายถึงว่าอะไร คืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้อันนี้มีมีเอ่อ cab ใช่ไหมครับ มี volume เท้า มี chorus มี delay มี reverb อะไรที่มันอยู่หลัง cab เนี่ยหายหมดเลย หายเกลี้ยงเลย ไม่เหลือเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ช่องนี้ก็ต้องดูให้ดีด้วยว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นก็เหมือนว่าเวลาเรา solo แล้วเราเปิด delay ขึ้นมาเนี่ย เสียงเสียงเสียงจากช่อง main out ส่งไปที่มิกเซอร์เนี่ยยังมี delay อยู่นะ แต่ว่าพอมาช่องแต่ว่าช่อง main out เป็นเสียงแห้งๆไม่มี delay อ่ะ ไม่เห็นภาพเดี๋ยวทดลองให้ดูนะฮะ อันนี้คือจะเป็นเสียงช่อง main out สังเกตดูก็จะมีเสียง delay ล้นๆเลย เพราะผมใส่ delay เยอะนะครับ ต่อไปลองฟังเสียงช่อง amp out ดูมันจะเป็นยังไง ก็สังเกตดูว่าไอเสียง delay เสียง reverb อะไรที่มันอยู่หลัง cab เนี่ยหายหมดเกลี้ยงเลย ไม่เหลือเลย มีแต่เสียงแตกอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเล่นให้หน้าให้ยังไงดี ให้หน้าตู้เรามันมีเสียง delay หรือว่าเสียง reverb อะไรพวกนี้ด้วย เราก็จำเป็นต้องย้ายไอ้ตัว cab เนี่ยไปอยู่ด้านหลังสุดเลยนะครับ เพื่อให้ช่อง amp out ของเราเนี่ยเวลาเล่นเสียงแตก มันยังมีเสียง delay reverb ด้วย กรณีที่เราเลือกช่อง amp out อ่ะเป็น P cap ไอ อาร์ เอาผมลองเล่นใหม่นะครับ ประมาณนี้ แต่ว่ามันก็จะหลอนหน่อย ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ส่วนตัวแล้วผมก็จะเอาไว้แบบนี้นะครับ เอา cab แล้วก็เอา amp เนี่ยไว้ติดๆกันนะ ก็ประมาณนี้ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้บ้าง หรือว่าเอาไปปรับใช้กับหน้างานของตัวเองได้บ้างนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคอนเทนต์ไว้ประมาณแค่นี้ครับ สวัสดีครับ